รวมสิบคำถามยอดฮิตและแปลกๆที่แอดมินบอลได้รับสอบถามมาบ่อยๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับผมบอลคอมคร้าบนะครับคลิปนี้แอดมินบอลก็จะมาเล่าถึงเกี่ยวกับคำถามที่แอดมินบอลได้รับ inbox มาบ่อยๆนะครับผมซึ่งตั้งแต่แอดมินบอลทำเพจมานะครับหลังๆมาเนี่ยแอดมินบอลได้ inbox สอบถามเนี่ยวันวันหนึ่งนะครับผมไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ข้อความเลยนะครับผมซึ่งบางคำถามนี่ก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คนมักจะเข้าใจผิดกันนะครับผมรวมถึงแบบคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆนะครับผมซึ่งสิบคำถามเนี่ยจะมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับคำถามแรกนะครับผมคำถามนี้ต้องบอกเลยว่าแอดมินบอลเนี่ยได้รับมาค่อนข้างบ่อยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเด็กๆนะครับก็คือใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยหกชั่วโมงต่อวันเครื่องจะพังเร็วไหมนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าใช้งานแบบหกชั่วโมงสิบชั่วโมงต่อให้ใช้งานสิบสองชั่วโมงเกือบยี่สิบชั่วโมงต่อวันเนี่ยจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับผม มันไม่ได้พังง่ายขนาดนั้นนะครับอารมณ์ก็เหมือนรถยนต์นะครับผมที่แบบสามารถขับได้เรื่อยๆต่อเนื่องยาวๆอยู่ที่ว่าคนขับจะขับไหวไหมนะครับผมจะมีแค่ไม่กี่กรณีเท่านั้นนะผมที่จะทำให้เครื่องพังไวหนึ่งก็คือไป โอ ซี ซี พี ยู การ์ดจอแรมอะไรต่างๆเนี่ยให้มันประสิทธิภาพสูงขึ้นโดยที่ตัวฮาร์ดแวร์ไม่รองรับนะครับเช่นแบบใช้แค่ sink ลมธรรมดาเนี่ยไป โอ ซี ซี พี ยู ให้มันร้อนจ๋าๆเลย โอ ซี การ์ดจอให้มันร้อนจ๋าๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าทำอย่างนั้นไปบ่อยๆเครื่องก็จะพังไว
พังไว
แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือเปิดคอมทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบไม่ปิดเลยนะผมต่อเนื่องแบบหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือว่าเป็นเดือนๆเนี่ยก็จะพังไวเช่นเดียวกันนะผมอารมณ์เนี่ยมันจะเหมือนกับการที่เอาการ์ดจอไปขุดบิตคอยน์นะครับผมก็คือพวกอุปกรณ์คอมหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะผมสามารถใช้งานต่อเนื่องยาวๆได้นะผมเพียงแต่ว่าขอให้เครื่องเนี่ยได้พักหน่อยนะครับผมหรือว่ามีการระบายความร้อนที่ดีนั่นเอง คำถามที่สองนะครับอันนี้คือส่วนตัวก็เคยทำมาเหมือนกันนะครับพื้นที่ไดรฟ์ C เหลือน้อยคุมไฟล์ทั้งหมดของไดรฟ์ C ลบทิ้งหมดเลยแล้วเครื่องเอ๋อทำยังไงดีครับอันนี้เขาบอกเลยว่าห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับก็คือการที่แบบพื้นที่ไดรฟ์ C มันขึ้นตัวแดงเหลือน้อยใช่ไหมคุมไฟล์ทั้งหมดของไดรฟ์ C แล้วกด Shift Delete ทิ้งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเครื่องเอ๋อแน่นอน เพราะว่าการคุมไฟล์แล้วลบเนี่ยมันจะไปลบทั้งในส่วนของโปรแกรมไฟล์ตัว Windows ตัวแบบโปรแกรม System อะไรต่างๆซึ่งมันเป็นโปรแกรมสำคัญในการรัน Windows นะครับผมถ้าบางอย่างมันหายไปเนี่ยแน่นอนว่าเครื่องมันต้องแบบค้างๆแห้งๆเอ๋อๆแน่นอนนะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือลง Windows ใหม่นะครับผมสำหรับใครที่แบบกด Shift Delete ลบไปทั้งหมดแล้วนะส่วนวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าไดรฟ์ C เหลือน้อยเนี่ยจริงๆไอ้บอลก็มีคลิปขึ้นทำมาให้ดูแล้วนะผมก็คือวิธีการลบไฟล์ขยะในเครื่องนั่นเองนะครับผมหรือว่าใช้วิธีการ Disk Clean Up ตัวเครื่องก็ได้เช่นกันนะ คำถามที่ สาม อันนี้บอกเลยว่าแปลกมากนะครับผมก็คือมีน้องคนหนึ่งทักมาถามว่าพี่ครับผมใช้ Microsoft Word อยู่ใช้ธีมเป็นสีดำแล้วเวลาปริ้นเอกสารออกมาเนี่ยเอกสารที่ปริ้นออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นฟอนต์สีขาวไหมครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราปริ้นเอกสารออกมาจริงๆเนี่ยเอกสารจะไม่เป็นสีดำตามธีมนะครับผมซึ่งเข้าใจก่อนว่าเจ้าตัวธีมสีดำเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หน้าตา ยู ไอ ของ Microsoft Word เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ไปเปลี่ยนการปริ้นสีออกมาให้มันกลายเป็นสีดำสีขาวอะไรอย่างนั้นนะอารมณ์มันจะเหมือนกับการที่เราเปลี่ยนธีมตัว Microsoft Windows ให้เป็นสีดำนะครับผมเพื่อการใช้งานสบายตาขึ้นนั่นเองนะ
Okay.
ข้อที่ สี่ amd มันไม่ร้อนเหรอพี่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าไอ้มันก็ได้รับสอบถามมาบ่อยเช่นกันนะผมคือหลายๆคนเนี่ยยังมีชุดความรู้เดิมๆอยู่นะครับว่า amd มันร้อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่มันจะมี Ryzen เนี่ยใช่ครับมันร้อนจริงๆนะครับผมแต่พอป้าลิซ่าเขาเนี่ยออกตัว amd Ryzen มาความร้อนเนี่ยมันร้อนน้อยลงเยอะมากๆแล้วนะผมแทบจะเรียกได้ว่าร้อนน้อยกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำนะครับซึ่งแนะนำว่าใครที่ยังเชื่ออะไรแบบนี้อยู่นะผมแนะนำว่าให้ไปหาดูคลิปเปรียบเทียบกันเลยนะครับระหว่าง amd กับ Intel เนี่ยเอาเป็นรุ่นลายเดียวกันปีเดียวกันเนี่ยตัวไหนจะร้อนกว่ากันนะครับผมแล้วก็จะได้คำตอบเลย ข้อที่ ห้า ลงไดรเวอร์การ์ดจอ NVIDIA แล้วเล่นเกมจะแรงขึ้นแม้ว่าตัวเครื่องจะไม่มีการ์ดจอ NVIDIA ก็ตามนะครับผมอันนี้คือได้รับ inbox ในช่วง สองสาม เดือนมาเนี่ยคือได้มาแทบจะทุกวันเลยนะครับก็คือน้องๆหลายคนเนี่ยเข้าใจว่าการลงไดรเวอร์การ์ดจอ NVIDIA แล้วจะทำให้เครื่องแรงขึ้น ซึ่งก็จริงนะครับผมสำหรับใครที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA อยู่แล้วนะครับผมแต่ถ้าใครที่เป็นการ์ดจอ on board หรือว่าใช้การ์ดจอ amd เนี่ยลงไดรเวอร์ NVIDIA ไปก็เปล่าประโยชน์นะครับผมมันเป็นแค่ตัวซอฟต์แวร์เท่านั้นนะซึ่งตัวซอฟต์แวร์ไดรเวอร์ NVIDIA เนี่ยต้องทำงานคู่กับฮาร์ดแวร์ที่เป็นการ์ดจอ NVIDIA ด้วย ข้อที่ หก โน้ตบุ๊ก ASUS TUF Gaming เอฟ สิบห้า หรือว่า เอ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยการ์ดจอแยกมันหายไป ซึ่งคำถามเนี้ยไอ้บอลได้มาเกือบทุกวันจริงๆนะครับผมก็คือใน Device Manager เนี่ยตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series เนี่ยมันหายไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว สามศูนย์ห้าศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยเหมือนจะเจอปัญหากันหมดเลยทำให้สามารถไม่เล่นเกมได้ลื่นเหมือนเก่า หรือว่าจะลงไดรเวอร์การ์ดจอไปใหม่ก็ทำไม่ได้นะครับผมซึ่งตัวปัญหานี้เนี่ยมันเกิดจากการตัวโปรแกรม Armoury Crate นะครับผมหรือว่าซอฟต์แวร์ของทาง ASUS เขาเนี่ยมันไปเปิดตัว iGPU Mode ไว้นะครับผมไว้สำหรับสลับตัวการ์ดจอแยกกับการ์ดจอ on board นะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือเดี๋ยวบอลจะขึ้นภาพให้นะครับก็คือเปิดในตัวโปรแกรม Armoury Crate นะครับผมแล้วก็ไปปิดตัว iGPU Mode แล้วก็ Restart หนึ่งรอบนะครับผมเพียงเท่านี้ตัวการ์ดจอแยกเนี่ยก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว ข้อที่ เจ็ด ลง Windows ใหม่เสร็จแล้ว แต่ทำไมติด loop ต้องกลับมาลงอีกรอบนะครับผมปัญหานี้บอกเลยว่าตากล้องที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็เจอปัญหานี้มาเหมือนกันนะครับผมงมแก้ตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงนะผมก็จะรู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรนะผมอันนี้เอ็นบอลเฉลยเลยแล้วกันนะผมสาเหตุที่แท้จริงก็คือเวลาลง Windows ใหม่เสร็จผ่าน ยู เอส บี Flash Drive เนี่ยพอมันเครื่อง restart แล้วนะผมต้องทำการดึง ยู เอส บี Flash Drive ออกก่อนด้วยนะผมไม่งั้นเนี่ยบางรุ่นบางเครื่องเนี่ยมันจะทำการ boot Flash Drive ตลอดเวลานะผมเพราะมันจะจำค่าเดิมไว้อยู่นะทำให้หลังจากที่เราลง Windows เสร็จแล้วมันก็จะบูตผ่าน ยู เอส บี Flash Drive เรื่อยๆตลอดเลยนั่นเองนะครับผมมาต่อที่คำถามข้อที่ แปด นะครับผมก็คือพี่ครับผมมีการ์ดจอแยกแต่ทำไมเครื่องคอมผมเนี่ยใช้แต่การ์ดจอ onboard เล่นเกมไม่เห็นลื่นเลยนะครับผมทั้งที่ผมลง driver การ์ดจอก็แล้วเนี่ยผม cap ให้ดูแล้วเครื่องผมมีการ์ดจอตัวนี้อยู่ ซึ่งไอ้บอลก็ไล่ถามไปเรื่อยๆนะครับว่าติด
ตั้งเกมโอเคไหม driver เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่านะครับ การใช้งานมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง
ในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยเขาทำมาถูกหมดแล้วไม่มีผิดนะครับผมแต่ที่มันผิดก็คือสายตัวที่ต่อ พี ซี ไปยังตัวจอมอนิเตอร์เนี่ยเขาต่อออกจากตัวเมนบอร์ดไม่ได้ต่อสายออกจากตัวการ์ดจอแยกนะครับผมทำให้ตัวการ์ดจอแยกมันไม่ทำงาน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าลืมเช็คพอร์ตด้วย
ข้อที่ เก้า พี่ครับผมเห็นโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยติดสติ๊กเกอร์ Core ไอ เจ็ด เท่ากับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยต้องแรงกว่าตัวที่ติดสติ๊กเกอร์ Core ไอ ห้า ทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับต้องบอกเลยว่าคำถามเนี่ยไอ้มันก็ได้รับมาบ่อยเหมือนกันนะผมจนทำคลิปอธิบายวิธีการดูรหัส CPU ไปแล้วนะผมแน่นอนว่าถ้าเราจะดูความแรงของ CPU จริงๆนะผมเราจะดูแค่สติ๊กเกอร์อย่างเดียวไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องดูรหัสลงท้ายของ CPU ตัวนั้นด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมเครื่องนี้ใช้ CPU Core ไอ เจ็ด หนึ่งหนึ่งหกห้า จี เจ็ด เนี่ยรหัส G เป็นตัวประหยัดพลังงานนะครับผมแน่นอนว่ามันย่อมสู้ตัว Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช ที่เป็นตัวประสิทธิภาพสูงบน Gaming Notebook ไม่ได้นะครับผมรหัส H ยังไงก็แรงกว่ารหัส G นั่นเองนะแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะผมข้อที่ สิบ นะครับยิ่ง วี แรม การ์ดจอเยอะยิ่งแรงนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าจริงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับผมเวลาเราจะดูการ์ดจอว่ารุ่นไหนแรงไม่แรงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะผมเราจะดูตัว สอง รหัสท้ายนะครับยกตัวอย่างเช่น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยรหัสท้ายก็คือ หกสิบ นะครับเทียบกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยเลข แปดสิบ มันมากกว่า หกสิบ แน่นอนว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ย่อมแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ อยู่แล้วนั่นเอง แม้ว่าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ใน พี ซี Desktop เนี่ยจะมีถึง สิบสอง กิก มากกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ที่มี วี แรม แค่ สิบ กิกก็ตาม หรือว่าเราจะไปดูคลิปเปรียบเทียบต่างๆใน YouTube ก็ได้เหมือนกันนะผม อันนี้ก็คือจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว สามศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยก็ราคาเนี่ยแพงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ เยอะมากๆอยู่แล้วนะผม แพงกว่าก็ต้องแรงกว่านะผม อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริง
Okay.
ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ สิบ คำถามยอดฮิตและแปลกๆที่แอดมินบอลเนี่ยได้รับสอบถาม inbox มาบ่อยๆนะผมซึ่งถ้ามีคนไหนมีคำถามหรือว่า สงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงผมจะ inbox มาสอบถามหรือว่าจะมาคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมยังไงคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel คอมคามด้วยนะครับ